ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ
สำหรับใน อี พี นี้นะครับ แอดมินจะมาพรีวิวเกมการแข่งขันระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้ รับการมาเยือนของทางด้าน วูล์ฟแฮมป์ตัน วันเดอร์นะครับ แข่งกันในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสามนะครับ หรือว่าเช้ามืดวันพุธนั่นเอง ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ขาดเพียงเจนาธานอาเก้รายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บ นอกนั้นพร้อมลงสนามครบครัน แนวรับคาดว่าจะยังคงใช้จอห์นสโตนจับคู่กับรูเบนดิอาร์ต แดนกลางนำทัพโดยเควินเดอบรอยน์ ประสานงานกับโรดิโก้และอินคายกุนโดกัน ขณะที่แนวรุกเป็นสามประสานอย่างราฮิม สเตอร์ลิง ฟิลโฟเดน และเบร์นาโดซิลวานะครับ ทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ทีมเยือนนะครับ เกมนี้จะยังคงไม่มีดานิเอลโพเดน มาซาน วิลลี่โบลี่ และลาอูลฮิมิเนสนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บ แนวรับ สาม คนนะครับ ใช้เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเลอันเดอร์ เดนดองเกอร์นะครับ ประสานงานกับคอเนอร์โคดี้และแม็กซิมิเลียน คิมแมนนะครับ แดนกลางนำทัพโดยชาวมูตินโญ่และลูเบนเนเวส แนวรุกใช้เปโดเนโต อาดามา ตาเอโลนะครับ และวิลเลียน โซเซ่ คอยล่าตาข่ายนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มักจะแพ้ทางให้กับอาดามา ตาเอโลนะครับ กองหน้าร่างล่ำนะครับ รายนี้นะครับ เจอกับซิตี้ทีไรนี่มักจะชอบยิงประตูใส่ซิตี้เสมอนะครับ เป็นผู้เล่นที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ ถึงจะมีลักษณะลำตัวที่ล่ำก็ตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในซีซั่นนี้เขายังใช้น้ำมันออยล์นะครับ ทาทั่วร่างกายนะครับ เพื่อเพื่อป้องกันนะครับ การถูกผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ดึงหรือฉุดกระชากนะครับ การที่ใส่น้ำมันออยล์ไปที่ร่างกายของเขานะครับ ทำให้เวลาจับที่ร่างกายของตาเอโร่นั้น จะทำให้มีความลื่นนะครับ และไม่สามารถที่จะจับตาเอโร่อยู่นั่นเอง แต่ในซีซั่นนี้ของตาเอโร่นั้น ต้องบอกว่าลงไป ยี่สิบหก นัดนะครับ ศูนย์ประตู ศูนย์แอสซิสต์นะครับ ยังไม่สามารถทำประตูหรือว่าทำแอสซิสต์ใส่ทีมไหนในพรีเมียร์ลีกได้เลย ทีนี้นะครับเรามาดูทางด้าน head to head นะครับ หรือว่าการพบกันของทั้งสองทีมระหว่างเจ้าบ้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ กับผู้มาเยือน วูฟแฮมตัน วันเดอร์เลอร์นะครับ พบกัน ยี่สิบ นัดนะครับ เสมอ สอง แมนซิตี้ชนะ สิบเอ็ด นัด วูฟแฮมตันชนะเจ็ดนัด ส่วนห้านัดหลังสุดที่ได้พบกันระหว่างวูฟแฮมตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ เกมแรกในห้าเกมหลังสุดนะครับ เกมแรกเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะวูฟแฮมตันได้ สามศูนย์ นัดที่สองเสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดที่สาม แมนซิตี้แพ้ให้กับวูฟสองประตูต่อศูนย์ นัดที่สี่ วูฟชนะแมนซิตี้สามประตูต่อสอง และนัดล่าสุดนะครับแมนซิตี้ชนะวูฟแฮมตันสามประตูต่อหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ head to head ระหว่าง ทีมเยือนกับอาคันตุกะอย่างวูฟแฮมตันนะครับ มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันต่อเลยดีกว่า ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับ ทางฝั่งซิตี้เรานะครับห้านัดหลังสุด ทำได้ทั้งหมดคือ ชนะทั้งสิ้นนะครับห้านัด นัดแรกในห้านัดหลังสุดของซิตี้นะครับ ก็ชนะสเปอร์ สามศูนย์ นัดที่สองชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง นัดที่สามชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่ชนะ กัดบัก สองศูนย์ และ นัดล่าสุดนะครับ ชนะเวสต์แฮมไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้าน มาดูฝั่งอาคันตุกะกันบ้างนะครับ ฝั่งอาคานตุกะหรือว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับห้านัดหลังสุดนะฮะทำได้เพียงแค่ชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนะครับ ห้านัดหลังสุดของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะฮะ ไล่ตั้งแต่ นัดแรกเลยนะครับหนึ่งในห้านัดหลังสุดนะครับเสมอเลสเตอร์ ศูนย์ศูนย์ นัดที่สอง แพ้ให้กับเซาท์ สองศูนย์ นัดที่สาม ชนะเซาท์ สองหนึ่ง นัดที่สี่ ชนะลีด หนึ่งศูนย์ นัดล่าสุดเสมอกับ นิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับ ระหว่างซิตี้กับวูฟแฮมตันผู้มาเยือนนะฮะ ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ตอนนี้มี ลุ้นทำสถิติอีกมากมายนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริง ของนักเตะ ทั้งสองทีมนะครับ ที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับ แมนซิตี้นะครับ คาดว่ามาในระบบ สี่สามสาม นะครับ ระบบเก่งของแมนซิตี้ฮะ ผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอน โมราเลสนะครับ แผงกองหลัง back four นะครับ สี่คนเป็น เจ้ากอนเซโล จอห์นสโตน รูเบนดิอาร์ต และชิเซนโกนะครับ กองกลาง สาม คนนะครับ ได้แก่ เดอะบอย โรดิโก กุนโดกัน สามประสานแดนหน้านะครับ คาดว่าจะใช้ทางด้านลาฮิมสเตอร์ลิง เบเนโดซิลวา และฟิลโฟเดนนะครับ อันนี้เป็นนักเตะ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ของฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ คาดว่ามาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูเป็นปราซิโอนะครับ สามกองหลังนะครับ เป็นคิวแมน โคดี้ เดนดองเกอร์ กองกลาง สี่ คนนะครับ คาดว่าจะใช้เซโมโด มูตินโย เนเวส จอนนี่ ส่วนสามประสานแดนหน้านะครับ คาดว่าจะใช้ทางด้านของ ตาเอโล โซเซ เนโตนะครับ สามคนนะครับ สามกองหน้า ล่าตาข่ายในค่ำคืนนี้ ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีสถิติ ห้า นัดหลังสุดที่ไม่ค่อยสวยกับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ แต่ว่าฟอร์มระยะหลังของทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากว่า ชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรา มีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ เป๊ป กัวเดียล่าต้องการที่จะทำลายสถิติต่างๆ ให้เกิดขึ้นนะครับ ในนัดนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานักเตะมีทางด้านพละกำลังกำลังใจ นะครับ แม้จะ rotation จากเกมที่พบกับเวสต์แฮมนะครับ แต่ว่าชื่อชั้นก็ยังไม่เป็นรองใครในเกาะอังกฤษนะครับ ณ เวลานี้ โดยการชนะติดต่อกันมากกว่า ยี่สิบ นัดนะครับ ต้องบอกว่าทำให้เกมนี้นะครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกุมความได้เปรียบนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ แอดมินก็คาดว่า แมนซิตี้ของเราจะสามารถชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์อย่างน้อยนะครับ สองประตูต่อศูนย์ หรือ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีตาเอโร่นะครับ คนที่ชอบยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกนัดเลยนะฮะ ในค่ำคืนนี้เป๊ปก็คาดว่าจะติวนักเตะ ลูกทีมของตนเองนะครับ ให้คอยจับตาดูทางด้านตาเอโร่ไว้อย่างแน่นอน เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าวันนี้แมนซิตี้ได้ลงแข่งนะครับ แอดมินก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้เล่นได้สนุกกันนะครับ กติกาง่ายๆนะครับ หนึ่ง ทายผลฟุตบอลนะครับ หรือว่าทายสกอร์ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับ สอง ทายว่าใครเป็นคนยิงประตูแรกนะครับ โดยไม่ต้องระบุเวลานะครับ และสามนะครับ จะปิดการทายผลนะครับ เมื่อเกมได้เริ่มคิกออฟ อันนี้เป็นกติกาง่ายๆนะครับ สามข้อ ส่วนของรางวัลเป็นทางด้านนี้เลยครับ สติกเกอร์ แมนซิตี้ แฟนคลับ in Thailand นะครับ แล้วก็ตาโลโก้ของ Manchester City นะครับ นี่ตามภาพเลยนะครับ อันนี้คือของรางวัลสำหรับผู้ที่ทายการแข่งขันในค่ำคืนนี้ได้ถูกต้อง สำหรับ อี พี นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดในการพรีวิวในครั้งนี้ แอดมินก็กราบขออภัยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ